ก็ต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับ Seven Days Before Valentine นะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เราวางแผนกันมาเกือบ 2 ปีละ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้เริ่มแถลงข่าวแล้วก็บอกไป ซึ่งต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับเป็นคอนเซปต์คือโรแมนติกดราม่าแปลกใหม่ เราก็จะเน้นเรื่องของ production ภาพสวย มีมุมมองแง่คิดต่างๆ ที่อยู่สอดแทรกอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมทีนี้นอกจากนี้ครับเราก็ยังมองเรื่องของ ภาพการท่องเที่ยว เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับถ่ายในกรุงเทพเป็นหลัก แล้วก็จะถ่ายที่ถนนทรงวาดนะครับ ก็จะ มีเรื่องราวแปลกๆ หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผม แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ครับจะ on air วันที่ 22 พฤศจิกาทางช่องวันนะครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับผม
จริงๆในเรื่องของมันดัดแปลงมาจากนิยายหลายๆคนที่อ่านนิยายแล้วเนื้อเรื่องจะแตกต่างจะมีการดัดแปลงอะไรมากขึ้นพลิกแพลงอะไรให้แปลกใหม่กว่าเดิมไหมคะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าตัวซีรีส์ครับถ้าใครๆเคยได้อ่านแล้วนะครับ จากบทประพันธ์ต้องบอกว่าผมนะครับได้อ่านมาแล้ว แล้วก็ชอบตัวบทประพันธ์เรื่องนี้จาก หมอตุ๊ดที่เป็น ตัวนามปากกาของทางคุณหมอนะครับ แล้วก็ในเนื้อเรื่องต้องบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของแบบไม่ได้มีลง detail เยอะ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าทางครูตู่ครับผู้กำกับต้องบอกครูตู่เก่งมาก ที่ได้มีการนำเส้นเรื่องบางอย่างเข้ามาใส่นะครับ แล้วก็มีเรื่องของความดราม่าของความโรแมนติก ความน่ารัก ความกุ๊กกิ๊ก หรือแม้กระทั่งเรื่องของน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นทางอะตอม ซึ่งเป็นตัวซันชาย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ทางเจดเป็นของยมทูตคิวปิด แล้วก็แตงมีการเติมเนื้อเรื่องเส้นเรื่องเข้าไปทำให้เรื่องอะครับสนุกมากขึ้น น่าติดตามมากขึ้น แล้วก็ตอนจบอาจจะ ไม่ได้เหมือนจากในนิยายเท่าไหร่ มีความตื่นเต้นอยู่นะครับ ผมต้องติดตามอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
ต้องไปดูเนาะ
ต้องไปดูครับต้องไปดูต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ คนดูครับจะได้รับความสุขได้รับ ประสบการณ์ ได้รับสิ่งที่ใหม่ๆ จากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ของตัว Seven Days Before Valentine ครับ
กับนักแสดงบ้างค่ะเริ่มจากเจดก่อนแล้วกันเป็นไงบ้างเรื่องยังมีเปิดตัวซีรีส์เนาะ
นักแสดง
ครับผมซีรีส์เรื่องนี้ก็ อย่างที่ว่าครับคือตื่นเต้นครับผมตอนแรกที่ได้รับเล่นบทเป็นยมทูตคิวปิดครับผมก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะผมต้องเป็นยังไง เพราะว่าหา guideline ยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหลังจากที่ได้สัมผัสแล้วก็ได้เวิร์กช็อปกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็รู้สึกว่าแบบ เออมันทุกอย่างมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่ตัวเองคิดไว้ตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยครับผมก็มันไหลไหลไหลไปเรื่อยๆครับทุกคนก็แบบพร้อมกันมากครับผม
กับตัวเจเองมันมีความท้าทายยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ท้าทายเพราะว่ามันแปลกใหม่ครับมันแฟนตาซีอย่างที่ว่ามันไม่ค่อยมีในประเทศไทยไม่ค่อยเห็นในไทยสักเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราเป็นรุ่นแรกๆหรือเปล่าที่มาทำอะไรแบบนี้หรือว่าแบบเป็นทีมแรกๆที่ทำอะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่า ตอนแรกก็จะกลัวว่าผลงานออกมาแบบได้อย่างไม่ได้อย่างที่ตัวเองคิดแต่ตอนนี้ผมได้เห็นประมาณนึงแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจครับ
เออทุ่มสุดตัวเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
โอเค อ่ะครับฝั่งนู้นบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างครับแนน
ครับผม ผมนะครับผมแตงเอกนัยนะครับรับบทเป็นเรนครับเรนในเรื่องเนี้ยก็จะเป็นแฟนของซันชายซึ่งมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ผมกับซันชายเนี่ยต้องแยกทางกันด้วยความที่ตัวซันชายเนี่ยยังมีความเป็นเด็กแล้วก็ความเอาแต่ใจฮะจนเขามาเจอกับยมทูตคิวปิดครับ ซึ่งเรื่องเนี้ยมันก็ท้าทายสำหรับตัวผมมากเพราะว่า ตัวเรนเนี่ยมันจะพลิกแพลงไปตาม คำอธิษฐานซันชายในทุกๆวัน ตัวเรนจะเปลี่ยนบริบทไปเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งในแต่ละ EP เนี่ย มันต้องเซตนับหนึ่งใหม่ตลอดนะครับ ซึ่งมันเป็นความท้าทายของการแสดงของผมมาก เพราะว่า เราไม่ได้ทำการบ้านแค่แนวเดียว เราต้องทำการบ้านหลาย ๆ แนว เพราะว่า ในทุกๆ EP อ่ะมันปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ในทุกๆวันครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็จะลุ้นไปพร้อมๆกันกับตัวละครของเราเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมัน เกิดจากคำอธิษฐานนะฮะซึ่ง เหตุการณ์บางอย่างมันอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันคือซึ่งจะทำให้ผู้ชมเนี่ยได้ติดตามแล้วก็ค้นหาว่าใครจะอยู่ใครจะไปหรือใครจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ต้องไปลุ้นกัน
ครับ
ครับอะตอมบ้างครับเป็นยังไงวันนี้เปิดตัวซีรีส์ของเราแล้วค่ะ
ครับก็ทั้งดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองครับแล้วก็ภูมิใจในตัวทุกๆคนที่แบบเราทำงานร่วมกันแล้วก็ฝ่าฟันทุกอย่างมาจนถึงวันนี้นะครับผมครับแล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยพอแบบได้เห็นบทก็รู้สึกแบบว่า ตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามันถือว่าเป็นการเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกๆของผมด้วยนะครับก็มีการแบบวางแผนหลายอย่างครับทั้งการแบบทำการบ้านด้วยที่แบบเราต้องทำการบ้านยังไงดีกับบท ซึ่งพอเห็นแล้วก็ ในตัวซันชายเนี่ยเขาจะมีความแบบว่าดื้อรั้นมั่นใจในตัวเองครับแล้วก็ความอีโก้สูงครับผมแล้วก็แบบ มั่นใจว่าตัวเองจะต้องมีชื่อเสียงแล้วก็มีเงินทองแต่พอมาทำงานจริงๆแล้วมันเหมือนไม่เหมือนที่เขาคิดเพราะว่าการงานก็ไม่ได้ดีการเงินก็ไม่ได้ดีด้วยครับผมมิหนำซ้ำก็โดนแฟนบอกเลิกอีก
อืม
ใช่แล้วก็ได้มาเจอยมทูตคิวปิดที่เขาแบบ
เออเห็นไหมล่ะ
มายื่นข้อเสนอให้ใช่
ต้องไปดูเนาะเฮ้ยจริงๆซีรีส์มันเป็นแนวไหนมันเป็นหนักขนาดไหนเพราะว่าดูจาก trailer มาแล้วอะมันมีแต่แบบดราม่า หนักๆเลยอะ
คือจริงๆต้องบอกว่าในเนื้อเรื่องซีรีส์ครับไม่ได้มีแค่ดราม่าเพียงแต่ว่าตัว trailer ที่ออกมาครับอาจจะตัดมาแค่บางส่วนแล้วให้ดูดราม่าแต่จริงๆอย่างที่บอกว่าตัวในเนื้อเรื่องอะครับก็จะมีความโรแมนติกความน่ารักกุ๊กกิ๊ก ความดราม่าผสมผสมกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องบอกว่าจริงๆมันจะมีความเป็นมนุษย์ที่อยู่ในเนื้อเรื่องอย่างที่บอกว่ามันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นจริงๆแล้วมีแง่คิดอยู่ในนั้นกับการที่สมมุติว่าตัวของตัวอะตอมเองที่เป็นตัวของน้องที่อธิษฐานแล้วหายไปมันจะแฝงแง่มุมต่างๆที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะต้องบอกว่า
ครับ
เป็นครั้งนึงที่ผมคุยกับหมอแพทย์เจ้าของบทประพันธ์กับการ casting อะไรอย่างเงี้ยครับหมอแพทย์เป็นคนเอ่ยปากชมครับว่าคน casting อะครับ cast มาได้ตรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเจดที่เป็นยมทูตตัวอะตอมหรือตัวแตงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าก่อนที่เราจะทำงานชิ้นนี้ครับเรามีการคัดเลือกค่อนข้างเยอะมีการ casting มีอะไรอย่างเงี้ยครับหมอแพทย์บอกว่าถือว่าตรงมากๆคือน่าจะตรงใจของกลุ่มแฟนคลับที่เป็นคนที่อ่านบทประพันธ์เรื่องนี้นะครับผม
แล้วอยากให้พูดถึงในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการที่เราจะใส่การ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเข้ามาด้วยหน่อย
อ๋อ ครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าในโปรเจกต์เรื่องนี้ครับอย่างที่ผมเคยบอกมาตลอดว่าผมอะอยากได้เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาในนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ดูตั้งแต่ EP 1จนถึง EP 12นะครับมันจะมีการแฝงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าวัฒนธรรมต่างๆในเนื้อเรื่องนะครับต้องบอกว่าจะเห็นตั้งแต่เรื่องของถนนทรงวาดถนนเยาวราชวัดอาหารก๋วยเตี๋ยวหรือแม้กระทั่งตัว นักแสดงนำจะชอบกะเพราเนื้อไข่ดาว ผมก็เลยว่าพวกนี้ครับจะสอดแทรกเข้าไปบวกกับภาพสวยๆที่อยู่ในเนื้อเรื่องนะครับ
ฝากนะครับติดตามชมได้ทางช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างครับ
โอเคให้พี่เจฝากเลยครับ
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์ Seven Days Before Valentine นะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นดราม่าแปลกใหม่แฟนตาซีนะครับผมที่ช่องทาง
ช่องวัน 31 ครับ เริ่ม 22 พฤศจิกายนนี้ครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ฝากซีรีส์ Seven Days Before Valentine ด้วยครับผม
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ